สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บันไดนัมโกครอสโตนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันมีการ์ด โอ พี แปด ขายแยกอยู่นะครับ ผมก็เลยรีบไปซื้อมาเลยครับ แล้วเขาก็ให้ซื้อได้แค่คนละทั้งหมด สิบสอง ซองเท่านั้นเองครับ ผมก็เลยได้มา สิบสอง ซองจากร้านแรกครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็เห็น Twitter นะครับจากร้านริวโนชิปโปครับเขาก็มีประกาศขาย โอ พี แปด ซองแยกเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยได้มาเพิ่มอีก สิบสอง ซองครับเขาก็ให้ซื้อได้แค่คนละ สิบสอง ซองเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยได้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองแยกหรือประมาณ หนึ่ง กล่องนั่นเองครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านนะครับ แล้วมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดดีๆหรือเปล่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าซองแยกที่ผมได้มาจากซองร้านในวันนี้ ผมจะได้อะไรบ้างครับ ผมไปตัดซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการ์ดของร้านริวโนชิปโปนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นการ์ดที่มาจาก เอฟ ไฟว์ นะครับนัมบุโกะหรือว่าเป็นการ์ดที่มาจากร้าน Official Shop ของการ์ด One Piece นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละซองดีกว่าครับเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับทุกคนก็คือขอให้ได้การ์ด parallel นะครับสักใบหนึ่งนะครับเพราะว่าการซื้อแบบทีละครึ่งกล่องเนี่ยครับมันลุ้นได้ทั้งมีแล้วก็ไม่มีนะครับอาจจะเป็นฝั่งที่ไม่มีอะไรออกมาเลย หรือว่าจะเป็นฝั่งที่มีการ์ดพิเศษก็เป็นได้นะครับอย่างน้อยขอให้เป็นฝั่งที่มีการ์ดพิเศษอย่างน้อยหนึ่งใบนะครับจากทั้งสองร้านแล้วกันนะครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่ซองแรกจากร้านริวโนชิปโปกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนมาช่วยกันเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมเนี่ยก็ช่วยกันกดติดตามให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าจะได้ถึง หมื่น sub ไวๆครับทุกคนมาเริ่มกันที่ซองแรกครับ ซองแรกมาก็ขาวจั๊วะเลยนะครับแสดงว่าเป็นซองเกลือครับทุกคน น่าจะเป็นการ์ด rare ของใครสักคนนะครับนี่ครับของชักุยากุนะครับใบนี้เห็นบ่อยมากๆเลยนะครับเริ่มเบื่อแล้วครับทุกคนสำหรับการ์ด rare นะครับเพราะว่าออกมาบ่อยเหลือเกินครับมาครับซองที่สองมาลุ้นกันต่อครับ ชืบ ก็ยังคงขาวนะครับเป็นซองเกลืออีกแล้วครับทุกคน จะจบเร็วไหมครับเนี่ย ซองที่สองนะครับเป็นของฮูซูครับ หวังว่าคงไม่จบแบบไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับทุกคนอย่างน้อยขอให้ผมมีแบบตกใจอึบเอ๊บอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวการ์ดมันจะคลิปมันจะจบไวเกินไปนะครับมาดูซองที่สามกันต่อดีกว่าครับ อ่ามีการ์ด leader ออกมานะครับน่าจะเป็นการ์ดของคิงครับแต่ว่าไม่ใช่การ์ดที่เป็น parallel นะครับ ไม่ใช่คิงครับ <laughs> ขอโทษครับเป็นการ์ดของพุดดิ้งนะครับทุกคนตกใจครับเพราะว่าเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับคิดว่าเป็นการ์ดของคิงครับ โผล่มาแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสามซองแรกก็เกลือหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูซองที่สี่กันต่อนะครับ ดูข้างหลังก่อนครับ โอ้ยทุกคนมันขาวรัวๆเลยอะ เอส อาร์ สักใบก็ยังไม่ออกมาเลยครับ ยังไงล่ะครับเนี่ย เป็นการ์ดของเพโดโรนะครับ หมดไปแล้วกองแรกกับสี่ซองนะครับ เกลือล้วนๆเลยครับ ยังไม่มีแม้แต่เงาของ เอส อาร์ เลยครับ มาลุ้นกันต่อครับ ซองที่ห้าครับทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจผมหนักๆหน่อยนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นการ์ด อ่า อีเวนต์นะครับ สีทองครับ แล้วด้านหน้ามีการ์ดสีดำครับ เป็นการ์ดอะไรเอ่ย เป็นการ์ดด้งแบบพิโอ้หล่นหล่นหล่น โอ้ยดีนะครับ เป็นการ์ดด้งแบบพิเศษ มันหล่นก็เลยไม่ได้มีอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด เอส อาร์ หรือว่าเป็นการ์ด parallel หล่นนี่ก็คือกรี๊ดเลยนะ อันนี้ก็เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ หมดไปแล้ว ห้าซองครับ เกลือเน้นๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อซองที่หกนะครับ แต่ทุกคนสังเกตไหมครับ เวลาผมซื้อการ์ดแยกแบบเนี้ย ผมชอบได้การ์ดด้งแบบพิเศษมาบ่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อกี่ครั้งก็ตามครับ อย่างที่ผมบอกครับ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีด้งแบบพิเศษหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดพิเศษหนึ่งใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นได้การ์ดแบบพิเศษหนึ่งใบอะ ผมจะดีใจมากกว่าได้การ์ดด้งนะครับ ทั้งที่โอกาสได้มันก็พอๆกันนะครับทุกคน มาครับ ก็ยังคงขาวอยู่ดีนะครับ ยังไม่มีแม้แต่เงาของ เอส อาร์ สักใบเลยครับ เกลือไหมครับเนี่ย เป็นการ์ด rare ของ Queen นะครับ <sighs> ผมเลิกสุ่มแบบซองดีไหมครับทุกคน แต่นี่ก็สุ่มมาเยอะแล้วนะครับ มาพูดอะไรตอนนี้ มาต่อกันครับ นี่ก็โอ้หมดมาครึ่งทางแล้วครับ ติดอะไรเนี่ย โอเค ขอดูใบข้างหลังก่อนนะครับ ก็ยังเป็นการ์ดอีเวนต์อยู่ดีนะครับ ไม่ได้มีการ์ดอะไรพิเศษออกมาเลยครับ นี่ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ซองสุดท้ายของกองแรกแล้ว ไอ้ของกองที่สองแล้วนะครับ ทุกคนหมดไปแล้วแปดซองครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจต่อนะครับ <laughs> เอาจริงไหมเนี่ยทุกคน นี่คือยังไม่มีอะไรดีออกมาเลยนะครับ หมดไปแปดซองแล้วครับ เป็นการ์ด rare ของด็อกเตอร์เครฮาครับ ถ้ามันจะไม่มีการ์ดอะไรออกมา ขอให้มี เอส อาร์ สักใบหนึ่งนะครับ เป็น เอส อาร์ ที่ผมยังไม่ได้ก็ได้ครับ ของ Black Maria อะไรอย่างเงี้ยครับ เศร้าเลยครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรออกมา จะเกลือกันเกินไปนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ เหมือนโดนกลั่นแกล้งนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ขาวจั๊วเลยครับ เป็นการ์ดของ Pudding นะครับ ถ้าใบนี้ออกมาเป็น parallel ผมจะดีใจมากๆนะครับ เพราะราคาค่อนข้างสูงนะครับ เหลือสามซองสุดท้ายสำหรับริวโนชิปโปะครับทุกคน ลางเกลือนี่มาแบบว่าติดๆเลยนะครับ ดูดิทุกคน เอส อาร์ สักใบมันยังไม่โผล่มาเลยครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย บางทีสวรรค์ก็เล่นตลกกับเราแบบนี้นะครับ ให้ได้แต่การ์ดเกลือครับ แล้วนี่สุ่มมาครึ่งหนึ่งของกล่องหนึ่งมันจะไม่ได้ เอส อาร์ สักใบเลยครับ แล้วคนที่ได้อีกครึ่งหนึ่งไปนี่ได้เลยครับ ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ได้การ์ดพิเศษ ได้ เอส อาร์ สี่ใบครบอย่างนี้ใช่ไหมครับ มาครับ ดูให้มันจบๆเลยครับ อีกสองซองครับ เอ๊ะ อ้าว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เป็นการ์ด parallel ครับ บางทีโดนหลอกนะครับ พวกขอบๆที่มันมีสีๆแบบนี้ บางทีมันกลายเป็นการ์ด เอส อาร์ ธรรมดาก็มีนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างบนเพื่อความชัวร์ครับ เป็นการ์ด parallel แน่นอนแล้วครับ ทุกคนของใครครับเนี่ยสีออกฟ้าๆครับ ขอดูใบสุดท้ายก่อนของกองแรกนะครับ ไอ้ของซอเอร้านแรกครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าใบการ์ดพิเศษจะเป็นของใครครับ โอ้ อันนี้ก็ขาวนะครับ สรุปถึงแม้จะไม่ได้ เอส อาร์ มาเลยแต่ผมดีใจนะครับ ถ้าเกิดได้การ์ด parallel มาใบหนึ่งอะครับ โอเค อย่างนี้ได้แล้วครับ ไม่เกลือแล้วครับ ได้ของใครมาก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นการ์ดพิเศษนะครับ แสดงว่าคนได้อีกครึ่งหนึ่งของผมไปน่าจะได้การ์ด เอส อาร์ รัวๆไปเลยครับ สี่ใบครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นการ์ด พี เอ ของใครครับ สีออกฟ้าๆครับทุกคน มาครับ น่าจะอยู่ใบถัดมาแล้วครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อุ้ยทุกคน เป็นการ์ด parallel ของนามิครับ แล้วใบนี้ผมยังไม่มีด้วยครับ แล้วบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างดีครับทุกคน ในเซตของ โอ พี แปด นะครับ การ์ด เอส อาร์ กับ Rare Parallel ที่ราคาดีๆ ก็จะมีของ Black Maria ครับ มีของนามิใบนี้นะครับ แล้วก็การ์ดของ Pudding ครับ อุ้ยดีใจอ่ะ สวยด้วยครับทุกคนใบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ซองแล้วก็เคสแข็งแล้วไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่กี่เยนครับ ใส่ซองแล้วก็เคสแข็งมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคนไปเช็คราคามาแล้วด้วยครับ ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าการ์ด เอส อาร์ Parallel ของนามิใบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เยนครับทุกคน ไม่เกลือแล้วครับวันนี้ <laughs> ผมนี่เป็นราชาเกลือจริงๆนะครับสำหรับซองสุ่มแบบแยกแต่ว่าวันนี้ไม่เกลือแล้วครับ แล้วก็ได้การ์ดที่ค่อนข้างมีราคามาด้วยนะครับ นั่นก็คือการ์ด เอส อาร์ Parallel ของนามิใบนี้ครับ ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าเปิดมาตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วนะครับ แต่อย่างนี้ก็คือโอเคแล้วครับ ไอ้ใบเกลือๆข้างหน้าที่ได้มาเนี่ยก็คือลืมไปเลยนะครับ แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ เอส อาร์ แม้แต่ใบเดียวก็ไม่บ่นแล้วครับ เพราะว่าได้ใบนี้มาก็คือคืนทุนแล้วครับ คุ้มจริงๆครับทุกคน โอเค ดีใจมากๆแล้วครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการ์ด เอส อาร์ Parallel ของนามิครับ เรายังเหลืออีก สิบสอง ซองถัดมานะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่มาจากร้าน เอฟ ไฟว์ นะครับ ของ Namuko Cross Store ครับ โอ้ ปนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาหรือเปล่าครับ เรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันดีกว่าครับ ขอเหมือนกันเช่นเคยครับ ขอแค่มีการ์ดพิเศษออกมาหนึ่งใบผมโอเคแล้วครับ มาครับ เกลือนะครับซองแรกครับ ขาวจั๊วเลยครับ แต่ว่าจะไม่บ่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดดีๆออกมาครับ อันนี้เป็นการ์ดของวันด้านะครับ ไม่แน่นะครับทุกคนออกมาขาวๆเกลือๆแบบนี้อาจจะดีก็ได้นะครับ ดีกว่าออกมาเป็น เอส อาร์ แล้วไม่ได้อะไรครับ ซองที่สองครับ อ้าวทุกคน ไม่ใช่การ์ดอีเวนต์ด้วยครับ แล้วคลิปทองด้วยครับเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยออกมาเร็วมากเลยอะ แล้วการ์ดคลิปทองแบบนี้อย่าบอกนะครับว่าเป็นการ์ด พี เอ ครับไอ้เป็นการ์ดไอ้เนี่ยครับ ลืมไปเลยอะ Special เอส พี ครับ แล้วถ้าเป็น เอส พี จริงๆสีแบบนี้เป็นใบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเป็นใบที่ผมยังไม่ได้ด้วยครับ หุย เก็บไว้ดูใบสุดท้ายดีไหมครับ หรือดูไปเลย เก็บไว้ดูใบสุดท้าย <laughs> ตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นใบ special ของโบนี่หรือเปล่าครับ หุย หุยถ้าเป็นใบนั้นจริงๆนี่ พูดไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอส พี ที่ผมขาดอีกหนึ่งใบก็คือใบของโบนี่เนี่ยแหละครับ เฮ้ยดวงมันจะดีขนาดนั้นจริงๆเหรอ โอ้อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็มีการ์ด leader ของแครอทครับ ซึ่งไม่ใช่การ์ด พี เอ ครับ เอาจริงๆตอนนี้ไม่มีกระจิตกระใจดูการ์ดใบอื่นแล้ว <laughs> ทุกคนขอเหอะขอดูเลยครับ ทนไม่ไหวจริงๆครับ มันไม่มีอารมณ์นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวการ์ดตรงนี้มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ มาดูให้รู้ไปเลยครับว่าเป็นการ์ดของใครครับ ใบถัดมาแล้วครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นการ์ด special ของโบนี่ครับ ขอให้เป็นใบนั้นจริงๆอะครับ เพราะอยากได้จริงๆนะครับ สวยครับ แล้วยังไม่มีแล้วราคาดีด้วยครับ โอเค มาลุ้นกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ยทุกคน <laughs> เป็นการ์ด เอส พี ของโบนี่จริงๆด้วยครับ เฮ้ย แล้วแบบ เป็นใบเดียวที่ยังไม่ได้ด้วยครับ จริงๆ เอส พี ตอนเนี้ยผมมีสามใบแล้วใช่ไหมครับ อีกใบหนึ่งจริงๆที่ผมอยากจะได้นั่นคือของบอนนี่ใบนี้ครับ แล้วตอนแรกกำลังคิดเลยครับว่าจะเอายังไงดีครับ ทุกคนจำได้ตอนที่ผมไปจับฉลากสิบใบนะครับ ของ ริวโนชิปโปที่ได้ S กับพูลิงมานะครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ้ย หรือว่าจะจับต่อจนกว่าจะได้บอนนี่ดีวะ แล้วก็แบบว่าไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเกินเลยนะครับ ก็เลยทนมาครับ แล้วไม่คิดว่าจะมาได้จากซองแยกจริงๆด้วยครับทุกคน ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆนะครับ เราได้ใบที่อยากจะได้ด้วยครับ แล้วสวยนะครับใบนี้ เอาจริงๆผมแอบชอบใบนี้มากกว่าใบของพุดดิ้งอีกนะครับ เพราะว่าดูสวยกว่าครับ ถึงแม้ราคาจะถูกกว่านะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็เคสแข็งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนการ์ด เอส พี นะครับของโบนี่ใบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เยนครับ ต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะครับวันนี้ทุกคนลองดูดิ ผมซื้อการ์ดจากทั้งสองร้านอ่ะแล้วได้การ์ด parallel มาทั้งสองร้านเลยครับ แล้วแถมเป็นการ์ดที่แพงทั้งสองใบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนามิแล้วก็บอนนี่ เอส พี ใบนี้แล้วสวยทั้งสองใบเลยครับ แล้วเป็นการ์ด character ผู้หญิงที่อยากได้ด้วยครับ โอ้โห วันนี้สุดๆเลยครับ โคตรดีใจครับทุกคน แต่ไม่แน่นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการ์ด special อ่าไม่ใช่ครับ การ์ดอืม secret อีกใบหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่ากล่องที่มีการ์ดพิเศษอย่าง เอส พี นะครับ จะมีการ์ด secret อีกหนึ่งใบครับ มันลุ้นนะครับ ผมจะได้ secret หรือเปล่าครับ ถ้าได้ขอเป็นของเรลี่นะครับ เพราะยังไม่เคยได้ครับ โอ้อ๋ออันนี้เป็นการ์ดด้งแบบพิเศษครับ เอ๊ะ งงจริงๆนะครับ การ์ดด้งแบบพิเศษบางทีก็มาใบสุดท้าย บางทีก็มาก่อนใบสุดท้ายนะครับ เขาใส่ปนๆกันเหรอครับ เนี่ยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ ผมได้การ์ดด้งแบบพิเศษมาจากทั้งสองกองเลยครับ เนี่ยครับ ผมชอบมีดวงกับการ์ดด้งแบบพิเศษนะครับทุกคน แต่ไม่ค่อย แต่จะบอกว่าไม่ค่อยมีดวงกับการ์ดพิเศษตอนนี้ก็พูดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าได้สองใบนี้มาก็คือจุกๆเลยครับ มาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นนะครับว่าจะมีการ์ด Secret หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีการ์ด เอส อาร์ เพิ่มเติมออกมาหรือเปล่านะครับทุกคน เพราะคงไม่มีการ์ดอะไรอย่างอื่นนอกจากสองใบนี้แล้วครับ เพราะตอนนี้ผมก็ได้การ์ด special มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับ ผมมาแอบคิดมาหลายครั้งแล้วครับว่า เวลาเราซื้อแบบครึ่งกล่องนะครับทุกคน การได้การ์ดครึ่งหน้าครับ จะมีโอกาสได้การ์ดแพงๆมากกว่าการ์ดครึ่งหลังนะครับ อันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงทุกคนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเวลาเปิดกล่องหรือว่าซื้อการ์ดแบบเนี้ยครับ ผมจะสังเกตนะครับหลายๆครั้งครับ การ์ดดีๆส่วนใหญ่จะอยู่ครึ่งหน้าครับ จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไอ้การ์ดของครั้งเนี้ยครับ ร้านของริวโนชิโปะผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะเขาแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ส่วนร้านของ เอฟ ไฟว์ เนี่ยครับ ผมได้กล่องที่เขาแกะมาใหม่แล้วได้จากครึ่งหน้านะครับ เออ ไม่แน่ครับทุกคน การ์ดที่มาจากครึ่งหน้าบางทีอาจจะดีกว่าครึ่งหลังหรือเปล่าครับ ลองไปพิสูจน์ดูนะครับ ใครที่มีโอกาสซื้อแบบกล่องเนี่ยก็ลองเปิดดูครับว่าการ์ดดีๆมันอยู่ลำดับครึ่งหน้าหรือครึ่งหลังครับ อันนี้มีการ์ด leader อีกใบนะครับ สีแดงจะเป็นของใครครับ ของมารุโก้นะครับ ใบนี้ผมก็ยังไม่ได้การ์ด parallel เลยครับ เป็นด็อกเตอร์โคเรฮะนะครับ เหลือกองสุดท้ายแล้วครับทุกคน อีกสี่ซองสุดท้ายครับ ก็ยังไม่มีวี่แววของ เอส อาร์ หรือว่า Secret เลยนะครับ อืม อันนี้ Secret หรือ Event วะ อ๋อ เป็นการ์ด Event ครับ ตกใจครับ นึกว่าจะได้การ์ด Secret มาจริงๆนะครับ สรุปก็คือไม่ได้นะครับ เป็นการ์ด Event ธรรมดาครับทุกคน อีกสามซองสุดท้ายครับ จะมี เอส อาร์ หรือ Secret ไหมครับ โอ้ย ตอนนี้เป็นการเปิดการ์ดแบบสบายอกสบายใจเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีอะไรออกมาผมก็ไม่บ่นละครับ นี่ครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับของวาปุรุครับ อีกสองซองสุดท้ายครับ เออ แต่พอคิดดีๆเห็นไหมทุกคน เวลาถ้าเกิดเราได้ เอส อาร์ มาส่วนใหญ่อีกอ่าถ้าได้ เอส อาร์ มาเยอะๆนะครับ จะไม่ค่อยมีการ์ดพิเศษครับ แต่พอมันไม่มีการ์ด เอส อาร์ ออกมาเลยครับ การ์ดพิเศษส่วนใหญ่จะออกมานะครับ เนี่ยครับ ดูดิ ขาวหมดเลยครับ ทั้งกองแรกกองที่สองเลยนะครับ เป็นการ์ด R rare ของ Pudding นะครับ ซองสุดท้ายแล้วครับ ดูสิครับว่าจะมี เอส อาร์ หรือ Secret ออกมาไหมครับ อ่า โอเค ยังได้ อืม เอส อาร์ แถมมาใบหนึ่งนะครับทุกคน มาลุ้นกันครับว่าจะเป็น เอส อาร์ ของใครครับ ขอให้เป็นใบที่ยังไม่ได้แล้วกันนะครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ เป็นของโบนี่ครับ แต่ว่าใบนี้ผมมีแล้วนะครับ ก็คงจะเอาไปขายครับ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์จากการสุ่มการ์ดซองแยกมาทั้งหมด สอง ล้านนะครับ ยี่สิบสี่ ซองในวันนี้ครับ และนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มาจากการเปิดการ์ดทั้งหมด สอง ร้านนะครับ ยี่สิบสี่ ซองในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าโคตรพอใจเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าได้การ์ดดีๆที่อยากได้มานะครับ ทั้งหมด สอง ใบด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด เอส อาร์ Parallel ของนามินะครับ แล้วก็ได้การ์ด Special ของโบนี่ครับ ซึ่งสวยแพงแล้วก็อยากได้ทั้ง สอง ใบเลยนะครับ แล้วก็ผมได้โบนี่มา สอง ใบเลยครับ เป็นการ์ด อืม เอส อาร์ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็การ์ด Special ครับ ต้องบอกวันนี้ดีใจแล้วก็โคตรพอใจมากๆเลยครับ ในสุดก็สามารถล้างเกลือได้แล้วนะครับ สำหรับการเปิดซองแยกแบบนี้ครับ บางทีถ้าเกิดว่าคนดวงดีๆ สุ่มมาครึ่งหนึ่งก็มีโอกาสได้ของแบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ส่วนใครที่ชอบดูผมสุ่มการ์ด One Piece แบบนี้นะครับ เปิดสุ่มอิจิบังกุจิครับ หรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มาลงให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย